สำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นการสร้างลวดลายจากการทำซ้ำอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ โดยยังคงเป็นการสร้างลวดลายจากรูป หกเหลี่ยมอยู่นะคะนักเรียน นักเรียนทำการสร้างเส้นตรงก่อนนะคะ ถ้านักเรียนต้องการสีอะไรก็สามารถเปลี่ยนสีได้ ในขั้นแรกเลยนะคะ เช่นถ้าต้องการเป็นสีดำก็เปลี่ยนเป็นสีดำเลยนะคะ ไปที่เมนูการแปลง หมุนด้วยมุม 120 องศา ถ้าเราจำได้แล้วว่ารูปหกเหลี่ยมหมุนด้วยมุมเท่าไหร่นะคะ เราก็ไม่ต้องทำการคำนวณอีกก็ได้นะคะ ก็ทำการหมุนได้เลย แต่อย่าลืมว่า ด้านสุดท้ายเราต้องเชื่อมด้วยเส้นตรงเท่านั้นนะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็จะมาสร้างจุดกึ่งกลาง รูปหกเหลี่ยมกันนะคะ โดยการ สร้าง เส้นตรงสองเส้นนะคะ จากนั้นนำจุดมาวางไว้ที่จุดตัดทั้งสองเส้นนะคะ ทำการซ่อนเส้นทั้งสองนี้นะคะ โดยการกด Ctrl H เราก็จะได้จุดกึ่งกลางมานะคะ เมื่อได้จุดกึ่งกลางมาแล้วนะคะ นักเรียนไปที่ จำนวนเลือกพารามิเตอร์นะคะ สัก 0.22 นะคะนักเรียน เสร็จแล้วนักเรียนมาเลือกที่เส้นด้านล่างนะคะ กด Ctrl M เพื่อเลือกจุดกึ่งกลางนะคะ ดับเบิลคลิกที่ จุดตรงกลางนะคะ แล้วมาเลือกจุดด้านล่างที่เป็นจุดนี้นะคะ ไปที่เมนูการแปลงย่อขยาย แล้วมาเลือกพารามิเตอร์ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นี้นะคะ กดย่อขยาย เลือกจุดทั้ง 3 ตามลำดับตรงนี้นะคะ ระวังว่าต้องเป็นจุดที่เราย่อขยายนะคะ จุดนี้นะ ไปที่เมนูสร้าง ส่วนโค้งผ่านจุด 3 จุดนะคะ เมื่อได้แล้วนะคะทำการซ่อนจุดด้านล่างทั้งสองนี้นะคะ กด Ctrl H เสร็จแล้วดับเบิลคลิกที่จุดกึ่งกลาง เลือกส่วนโค้ง เมนูการแปลง หมุนนะคะด้วยมุม 60 องศา ทำการหมุน ด้วยมุม 60 องศาไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทั้ง 6 ด้าน เมื่อได้ครบทั้ง 6 ด้านแล้วนะคะ ก็มาสร้างพารามิเตอร์ใหม่อีกตัวหนึ่งนะคะ ให้ มีค่าประมาณ 0.12 นะคะ ดับเบิลคลิกที่จุดด้านซ้ายนะคะ แล้วเลือกจุดขวา ย่อขยาย เลือกพารามิเตอร์ใหม่ที่สร้างล่าสุดนี้นะคะ กดย่อขยาย ดับเบิลคลิกที่จุดนี้นะคะ แล้วก็เลือกจุดต่อไป ย่อขยาย ยังจำตัวเดิมอยู่นะคะ ก็กดย่อขยายต่อเลยนะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ นักเรียนให้นักเรียนทำการซ่อนจุดและเส้นรอบนอกเลยนะคะ กด Ctrl H เลือกจุดทั้งสองตรงนี้นะคะ ที่เป็นจุดปลาย เป็นจุดย่อยของรูปหกเหลี่ยม ไปที่เมนูการแปลง เลือกคำสั่งทำซ้ำ และกดปุ่มที่เกิดจากการย่อขยายนะคะ เลือกโครงสร้างภาพที่ไม่ใช่จุดเท่านั้น คลิกทำซ้ำนะคะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มเข้าไป ตรงนี้นะคะ นักเรียนลองกำหนดเปลี่ยนค่าพารามิเตอร์ดูนะคะ รูปที่ได้ก็จะเปลี่ยนไปตามค่าพารามิเตอร์นะคะ การปรับพารามิเตอร์นะคะ ก็คือกดเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบนะคะ ในแป้นพิมพ์ได้เลยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ